เต้าเจี้ยวหลน มัวแต่ใจอยู่ที่ ไทยนี่รักสงบอยู่นั่นแหละ เอาใหม่ วันนี้ไปตัดต่อเองนะ วันนี้มีหมูสับนะ เมนู แล้วก็กะทิแล้วก็เต้าเจี้ยวนะ นี่แหละวันนี้มาทำเต้าเจี้ยวหลนง่ายๆกันโอเคไป นี่ใส่เต้าเจี้ยวลงไป ไม่ได้ล้างนะเต้าเจี้ยวอย่างนี้เลยสูตรหนึ่ง
ฮะเต้าเจี้ยวต้องล้างด้วยเหรอ
บางบ้านเขาล้างอันนี้หมูประมาณครึ่งโล
เต้าเจี้ยวเนี่ยล้าง
ใช่แล้วเขาก็เอาไปบด แต่สูตรแม่สูตรง่ายๆใส่ไปเลยประมาณ200 กรัม200 250
อันนี้คือโซมัวนะ
ใช่อร่อย แล้วก็ ทำให้มันหอมๆก่อน อร่อยไม่ซ้ำ เคี่ยวไปก่อน เมนูนี้นะตอนเด็กๆชอบมากยายทำให้กิน โอ้ยคลุกข้าวนะอะไรกับหมูสับนี่ชอบหมด ทำให้มันหอมๆก่อน
เศษอะไรดำๆอ่ะ
อะไรนะ เอาออกน่าจะเป็น แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย หลังจากนั้นแล้วใส่ กะทิลงไป
ไม่เอาออกอ่ะ
เอาออกไปแล้วไง
มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ
ไหนโอ้ย ออกน้อยนะ นี่นะ ทำให้มันหอม ใส่ไปอีก เพราะว่าหมูอ่ะครึ่งโลเนี่ย เมื่อกี้เต้าเจี้ยวอ่ะ มันสุกแล้วใช่ไหมแต่กะทิอ่ะไม่ต้องสุกเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่หมูเดี๋ยวหมูมันจะแข็งก่อน ใส่หมูลงไปเลย หมูอันนี้ใหม่ๆ หมูมันจะได้นุ่ม จะได้ซึมซับสัมผัส
กว่าจะสุกอะเนาะ
ไม่ใช่ ซึมซับสัมผัสไปกับกะทิให้มันดูดกะทิเข้าไป กับเต้าเจี้ยว
อืม
โอเค
เหมือนโจ๊กเลย
ไทยนี่รักสงบ
อะไรแม่เป็นอะไรของแม่
แต่ถึงรบไม่ขาดวันนี้ใส่เสื้อไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนะคะ ก็เลยทำกับข้าวแบบฮึกเหิมหน่อย
ต้องฮึกเหิมเลยเหรอ
ฮึกเหิมด้วย ใส่ลงไปอีก ผัดให้มันหอมๆนี่กะทิมันก็จะเริ่ม เดือดแล้วเห็นไหมบึบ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 
เงินเดือน
เดือดเดือด ค่อยๆตะล่อมตะล่อมไป บางคนน่ะเขาจะใส่ตะไคร้นะแต่แม่ว่า แม่ไม่ได้ใส่ เพราะว่าเหมือนมีคนบอกว่ามันกินยาก ก็เลยว่าจะก็คือใส่หัวหอมอะเยอะหน่อย หัวหอมเห็นไหม ใส่แบบจัดเต็มแล้วก็ใส่ ใบมะกรูดซอยแต่ตะไคร้ไม่ได้ใส่ ใส่พริกที่บ้านมีพริกจินดาแดงอย่างเดียวไม่มีพริกสามสีเหมือนที่เขาทำขาย แค่นี้ก็ ใบมะกรูดใส่ทีหลัง อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
น้ำตาลอะไรไม่ใส่
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวเราให้เนี่ย ให้หัวหอมมัน ออกรสหน่อยนึงก่อน หัวหอมมันก็หวานอยู่แล้วเนาะ
มันไม่ใช่น้ำตาลนะ
อะไรนะแต่มันหวานคนละรสชาติไง เห็นไหมเห็นบุบๆไหม ใส่น้ำตาลเนี่ย ประมาณเท่าไหร่
เท่านั้นแหละ
เท่านี้แหละ ใส่ลงไป ใส่เกล็ดนะ
แม่ก็ตวงนี่
นี่ไง ประมาณนิดนึง
โอ้ใส่ไปอีก
ฮะ
ใส่ไปอีกเยอะ
ใส่อีก ใส่หลายแซบหลาย ผงมหัศจรรย์ เด็ดไปกว่านั้น ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ มันต้องเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย ใส่ไป2 ตะหลิว พอไหม เดี๋ยวค่อยชิมเนาะ2 ตะหลิวครึ่ง เพราะว่ามันเยอะอยู่
ๆแล้วเกลือ
อะไรนะ
เกลือ
ชิมแป๊บ
ขาดเลย
ขาดนัวหน่อย ใส่เกลือ พิงซอสเกลือชมพูใส่ไปน้อยนึง นี่นะนิดเดียว
เมนูนี้มันเอาไว้กินกับอะไรแม่
ปกติอะเมนูเนี้ยกินกับผักเยอะๆเป็นเมนูภาคกลางนะใส่กระทงกะทิอะไรอย่างเงี้ย
กะทิมันต้องภาคเหนือไม่ใช่เหรอ
อุ้ย ไม่พูดถึงภาคดีกว่า <laughs> น่ากลัว
แม่เป็นไทยนี่รักสงบนะ
ใช่แล้วแต่ถึงก็ไม่ขาดชิมไหม
ไม่ชิม
อร่อยอ่ะ ใส่น้ำตาลหน่อย ใส่สองน้ำตาลเวลาใส่
แต่แม่บอกว่ามันหวานหัวหอมแล้วนะ
ก็หอมสามอย่างไงใส่นิดเดียวเพราะตะกี้ใส่น้ำตาลอันนั้นไปแล้ว
สรุปมันหวานกี่อย่างแม่
อะไรนะ
สรุปมันหวานกี่อย่าง
ก็หวานสามอย่างหวานธรรมชาติก็คือใส่หัวหอมไปใส่เยอะไง แล้วก็ใส่
แล้วมะขามเปียกไม่หวานนะ
น้ำตาลมะพร้าว มะขามเปียก ใส่ไปตะกี้ใส่ไปสอง นิดนึงใส่ไปอีกนิดนึงจริงๆมันก็อร่อยแล้วแหละแต่ว่าเอาขอเข้มข้น ขอแบบเข้มข้นเรียกพี่
ไม่กลัวไม่อร่อยก็ใส่อันนั้นได้นะ
ใส่อะไรจ๊ะใส่หลายแซ่บหลายเหรอ
อืม
ชิมไหมล่ะ
ไม่ชิม
นี่มันบุบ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  รับรองอร่อย ใส่ใบมะกรูดซอย น่ากินไหมจ๊ะ อยากให้ตากล้องชิมจังเลยว่ามันขาดอะไร
ความอร่อย
ชิมหน่อยนึงเนาะ
ไม่ชิม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีความอร่อย
อร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอนอันเนี้ย เมนูแบบว่ากินมาตั้งแต่เล็กๆแต่น้อย
ตั้งแต่ตัวยังอ้วนอยู่อะ
ตั้งแต่ตัวอ้วนจนตัวผอมจนตัวอ้วนอีกครั้งหนึ่งให้กดชอบมากๆก็กดติดตามนะคะชอบมากๆอีกก็สมัครเป็นสมาชิก25 บาท เป็นกำลังใจกดไลค์ให้ด้วยนะคะคอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงมาก
ดูจากเสื้อได้
ใช่เพราะว่า ไทยนี่รักสงบตืดๆแต่ถึงลบไม่ขาด แล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้พวกทหารนะคะ
อ้าวอ้าว
ด้วย เพราะว่า เกี่ยวไหม <laughs> ทำกับข้าวไม่เกี่ยว โอเค นี่ มาดูเนื้อสัมผัส เนี่ย เนื้อสัมผัสมันก็จะประมาณนี้
อืม
นี่ ไม่ใช่ เนื้อสัมผัสอันนี้
อ๋อ
นี่ ประมาณนี้นี่ เวลาจ้ำจ้วงกับผักคลุกกับข้าวเนี่ย เห็นไหม มันจะดี เห็นเยอะๆอย่างเงี้ย แค่ตากล้องคนเดียวก็หมดแล้วนะ จะบอกให้ <laughs>
แทบไม่ได้กินอ่ะ
อ๋อเหรอ มาชิมกันนะคะ นี่ปึ๊บ คำใหญ่ๆได้ กินกับแตงกวานะ เย็นๆ โอ้โห มันสุดยอดเลยนะ
อ่าแม่กินแตงกวาก่อนอ่ะ
กินอะไรก่อนก็ได้ อร่อย ทำง่ายนะ มันๆ เค็มๆ นัวๆ สมุนไพรผักเยอะๆ แต่ตอนนี้มีแค่แตงกวาก็ กินแต่แตงกวาเนาะ อีกคำหนึ่งเดี๋ยวจะชิมให้ดู นี่นะคะ นี่เต้าเจี้ยวหลน ฝีมือแม่ ใครทำก็อร่อยง่ายๆ เผื่อคิดอะไรไม่ออกก็เมนูนี้ได้เลย ผักเยอะๆ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ My Mom Can Cook ค่ะ ขอกำลังใจด้วย โอเคค่ะ พอค่ะ พอค่ะ โอเค แตงกวา พอแล้ว